น่ารัก
หนึ่งสองสาม ดี
เดี๋ยวนี้แบบ
หนึ่งสองสาม
เป็น
อืม อ่ะเปลี่ยนท่า เดี๋ยวช่วยหาเดี๋ยวช่วยหาเอออย่างนี้ก็ได้นะ
Princess of Domundi ครับ
ฟิน
นี่ฮาวสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ทุกคนอย่าลืมสวัสดีคุณพ่อหลังกล้องนะครับคุณออปชั่น
นี่ฮาว
นี่ฮาวครับ
ผมยาวแล้ว
ใช่ครับ สีผมก็หลุดไปหมดแล้วครับทุกคน
ลูกทุกคนลูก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 ผมเองครับน่ารักไหมครับ
ใช่ครับ พี่ๆคนอื่นก็ตอนนี้กำลังนั่งเล่นเกมกันอยู่ครับ รอเข้ามาถาม
แบบแบบเมื่อกี้เนี่ยนัด
โอเค
Baby Nat so cute
Thank you.
น่ารักครับบอก
นัดทำแบบอย่างเงี้ยใน เหมือนเมื่อกี้นี้ที่เราทำ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ฉันขอโทษฉันลืม
เฮ้ยเธอมานี่ก่อนก็ได้นะ
เธอจะทำอะไร
เธอมาตรงนี้ก่อนนะ ขอบคุณนะที่เอาน้ำมาให้ผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาค่าจ้างให้นะห้าบาท
หิวน้ำหิวน้ำไหม หิวน้ำไหมล่ะหิวน้ำไหม
ไลฟ์อยู่
เออหิว
หิวน้ำใช่ไหมไม่อันนี้ของพี่ทอม
เอ้ย
เอ้ย แรงมาก
moment อีกแล้ว
หยอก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 
moment อีกแล้วแต่ผมมาเจ็บอีกแล้ว
เห็นนั่งอยู่กับพี่ออฟน่าจะเหนื่อยน่าดู
เร็วๆมือมือนี่สั่นไปหมดแล้วครับผมจะให้สรุปจะให้น้ำนัดหรือ
กินไม่กินกินไม่กินนับสาม
ไม่นัดจะกินได้ไง ก็มันเป็นของพี่ทอมอ่ะ
ไม่พูดเล่นไงให้น้องได้เสมอ
แต่คือหน้าพี่คือไม่อยากให้ผมแล้วอ่ะ อยากให้พี่ทอมมากๆอ่ะ
เฮ้ย เราหยุดคลิปตรงนี้ไหมเอาน้ำให้จริงๆอันเนี้ยเอาน้ำมาให้จริง
เออ thank you
ให้พี่ด้วยเหรอ
กินให้
โอ้ยดูก็ว่าทำไมมือสั่นครับ ล้นเลยครับผมน้ำ
ระวังหกนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเด็กส่งน้ำ
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ตัวจริงมาแล้ว
ว่าไงที่รัก
อ้าว
เอ้า
ไม่ตั้งตัวเลยของคุณอยู่นี่
ตาปิดปิด
กินน้ำไหม
กินเร็วๆจะถ่ายไหม
ยังไม่ดุเลย
เร็ว
เนี่ยคนเขารอตั้งเยอะนะนะเราทำเวลาหน่อยนะ
ได้ครับ
ทำให้ดีนะอย่าให้ผิดหวังนะ
ได้ครับพี่แม็ก
ไปไปยืนเฝ้าตรงนี้ล่ะ ไปเลย
มา
โหดว่ะ
ขอขอเอามากินพี่แม็กจะเอาด้วยเหรอ
ไม่เกรงใจความหน้าหวานของน้องเลยนะ
แม็ก <laughs> ออกก่อน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม น่ารักหนึ่งสองสาม
น่ารักเนาะ น่ารักไหม
น่ารัก
ไม่ชมเลยว่ะโอ้โห
คนนี้เขินนะ
เรารู้กันอยู่แล้วไม่ต้องพูด
แหมแล้วใช่เหรอใช่เหรอ
<laughs>
หนึ่งสองสาม เก่ง
อ่ะ
เปลี่ยนท่า
ทำไมต้องเฝ้า
อย่าทำไม่ดีนะ
ทำไมเขาดุจังวะ
มีคนคุมอยู่ๆก็มีคนคุมครับทุกคน
โตขึ้นจะได้เหมือนแม็ก
น้องแนทนุ่มฟูฟูฟู
ฟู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 ใจฉันดีมาก สปอยหนึ่ง
แค่นี้แหละ